บักนายกเศษหมา บักนายกโคคุ้ย ใส่ว่ามึงสิลดค่าไฟ บักนายกบักแบน นี่เดือนกันยานี่ค่าไฟสิขึ้นอีกห้าบาทถึงหกบาทบักเคีย มึงสิควบคุมจังไดมึงเสียวจังไดกับประชาชนบักสัตว์ น้ำมันก็ขึ้นซุมือซุมือ น้ำบางหมู่บ้านก็ปรับราคาขึ้นน้ำประปา ค่าแก๊สหุงต้มก็ขึ้น ถังเกือบห้าร้อยแล้วมึงออกมาเบิ่งประชาชนในบ่บักสันดานหมา บักนายกหัวคุย บักนายกหมาสี่แมง ประชาชนเขาสิตายแล้วข้าวของแพงทุกอย่างเลย มึงเคยมารับฟังปัญหาบ่ ใส่มึงบอกว่ามึงสิไปทุกมุมทุกซอกของประเทศไทย ไปพบปะปัญหา ไปพบปะประชาชนไปรับฟังปัญหา แล้วมึงไปมึงเคยได้ประโยชน์หยังกลับมาบ่ มึงไปแล้วมึงเคยกลับมาแก้บ่บักเหี้ย มึงไปพบปะประชาชนแล้วมีแต่ข้าวของขึ้นแพงทุกอย่างหลังจากที่มึงไป ไปแล้วมึงกลับมามึงกลับไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศกลับมาข้าวของค่าน้ำค่าไฟก็แพงขึ้นน้ำมันก็ปรับขึ้นอีกเรื่อยๆแต่ละมื้อแต่ละเว้น บักซาดหมา เขาสภาเขาถามหยังมึงก็ตอบบ่ได้ เขาถามหมูตอบหมาถามหมาตอบคุ้ย บักเคี้ย แถไปเรื่อยๆแถไปแต่ว่ารัฐบาลที่แล้วรัฐบาลที่แล้ว ว่าแต่รัฐบาลที่แล้วเฮ็ดพังแปดปีประเทศชาติล่มจมประเทศชาติบอบช้ำ แม่งเว้าแต่คำเดียวคำเดียว ไปใส่มึงก็เว้าแต่คำนี้กับพี่น้อง ประชาชนควายแดงของพวกมึงที่ไปเสือฟังมึงอยู่ พวกควายแดงแม่งก็โง่ซ้ำซาก โง่ดักดาน เป็นกบเลยกะล่ากะล่าบ่พ่อเขาเอาค้อนกรีด ฝังพวกมึงอีกพวกควายแดงเขาบ่อยพวกมึงออกมาเห็นโลกภายนอก เขาเห็นมึงเป็นวัวเป็นควายเขาจูงจมูกจังไดก็ได้ จูงจมูกสนสะพายไปทั้งไหนก็ไปพวกควายแดงทั้งหลาย เลือกมาเอง แล้วมาจมให้กูฟังเองว่าของข่าวของแพงพวกควายแดงมาจมให้กูฟังจมโคตรพ่อโคตรแม่งบ่ ก็มึงอยากได้เป็นบ่นายกระบอบทักษิณน่ะ แล้วบักทักษิณมาเห็นหัวมึงบ่ ผมกลับมาแล้วนะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะสันตีนกลับมาอยู่โคตรพ่อโคตรแม่งบ่บักทักษิณ กูไม่เห็นแม่งเห็นหยังเลยมีแต่สีล่างผานประเทศชาติ เข้ามามีแต่โกงโกงโกง โกงแมงเบิดพักเที่ยเบิดพักกับพักเพื่อไทย เข้าของกับแพงบักสันดานหมา โคตรพ่อโคตรแม่งเอ้ย